สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับของบอสโจ โจยมนินทร์ นามวงศา แล้วก็ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาพรเพชรบ้านแพงพี่น้อง มื้อนี้ต้องขออภัยพี่น้อง เสียงเป็นหวัดพี่น้อง ไข้แฮงมื้อนี้ แต่ว่ากะอยากมาเว้ากับพี่กับน้องคือเก่าเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้อง สำหรับบอสโจเนาะ เรียกว่าเป็นผู้บริหารสมองเพชร ผู้บริหารที่คิวทองอีหลีตอนนี้ สำหรับโจยมนินทร์ นามวงศา
โอ้ ผัวป๋ากะงามโลดเนาะ
ป๋าจั่งใดมาหาเว้าไปทั่ว ฮะ ข้อยบ่ได้ป๋ากัน เจ้าสิมาเว้ามั่วบ่ได้เด้พ่อใหญ่
บ่แม่นมึง
ฮะ
บ่แม่นมึง
เอาอีหยังคั่น
ซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่ผู้ใดอีก
ของชมพู่ สุภาวดี
อ๋อ ชมพู่ สุภาวดี
แม่น
ที่บอสโจเพิ่นหมายมั่นปั้นมือ นี่ล่ะคือศิลปิน เรียกว่าเป็นศิลปินชูโรงของสาวน้อยสะเดิดแบรนด์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่บอสโจเพิ่นกำลังสิเฮ็ดเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
บ่ทันได้ศิลปินเพิ่นต้องการสองคน ผู้หญิงสองคน แต่ว่าได้น้องชมพู่ สุภาวดีหนึ่งคนแล้ว เพิ่นต้องการหาอีกหนึ่งคนมาคู่กับน้องชมพู่ สุภาวดี แต่ฮู้บ่พ่อใหญ่สิฮอตสิปังส่ำใด
เออ
ศิลปินบ่ทันได้ครบอยู่พี่น้อง แต่ว่ามีคิวงานคิวการแสดง เจ้าภาพติดต่อเข้ามาแล้วนี่ มากกว่า 100 คิวแล้ว เป็นจั่งใด สิฮอตสิปังส่ำใด แล้วสำหรับซิงเกิลใหม่เนาะ บอสโจเพิ่นกะนี่ล่ะ ให้อาจารย์นักแต่งเพลง แต่งเพลงให้แล้วเรียบร้อย พร้อมสิไปใส่เสียงแล้ว อีก 7 วันไปใส่เสียงได้เลย จั่งซี้แหมพ่อใหญ่ นั่นก็คือผัวป๋ากะงามโลด ซึ่งเพลงนี้คิดว่าน่าสิเข้ากับชีวิตของหลายๆ คน โดนใจข่อยคักพ่อใหญ่
สิประมาณใด คันเข้าผับก็สิบ่โจ๊ะๆ บ่
ก็สิจวดๆ จั่งซี้
ผัวป๋ากะงามโลด ผัวป๋ากะงามโลด
แต่ว่าได้
มางามคักแท้
ได้เข้าไปเบิ่งการแสดงของน้องชมพู่ สุภาวดีแล้วพ่อใหญ่ ในร้านอาหารจั่งซี้เนาะ ในร้านอาหารในผับ ถือว่าเป็นนักร้องหญิงที่มากด้วยความสามารถอีกคนหนึ่งพี่น้อง เอนเตอร์เทนด้านหน้าเวทีเก่ง
หน้าตาดี
แล้วก็หน้าตาดี หุ่นดีเสียงดี
มีประสบการณ์
แม่นค่ะ แล้วก็มีปฏิภาณไหวพริบในการเอนเตอร์เทนลูกค้าหน้าเวที แม่น จั่งซี้แหม ค่ะ
ถ้าบอสโจ
ค่ะ
ได้เลือกมาแล้วนี่ คิดว่าบ่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ
แล้วหลายๆ คน สำหรับท่านที่เป็น FC ใหม่
ค่ะ
แปลกใจ เอ ชมพู่ สุภาวดี เพชรบ้านแพง คือไผ
ค่ะ
คือบ่เคยได้ยินชื่อจักเทื่อ คือจั่งมาติดตาม บางคนมาติดตามย้อนน้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
หลายแม่นบ่ล่ะ บัดที่นี่ก็เลยสิให้อีหล่าเว้าสู่พี่น้องฟังว่า ชมพู่ สุภาวดีนี่แม่นไผ คือได้ใส่ชื่อเพชรบ้านแพง แต่ตะกี้คือบ่เห็นจักเทื่อจังซี่แหม
ก็ต้องยอมรับเนาะพี่น้องเนาะว่าบุคลากรในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นมีหลายพ่อใหญ่ บ่ว่าสิเป็นในรถแห่จังซี่แหม หรือว่าในวงใหญ่ แต่ว่าสำหรับน้องชมพู่ สุภาวดีพี่น้อง เพิ่นเคยมาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงย้อนไป ถ้าจำบ่ผิด 3 ปี 4 ปีขึ้นหลังแล้ว ตั้งแต่เพิ่นอายุ 18 ปี ลากกระเป๋ามาใบเดียวพ่อใหญ่ เข้าบ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องเป็นคนจังหวัดสกลนคร แล้วมื้อนี้บอสโจเพิ่นเล็งเห็นแล้วว่า ถึงเวลาของน้องชมพู่ สุภาวดีแล้ว ก็เลยได้มีการนี่ล่ะ จัดซิงเกิลใหม่ให้น้องเลย คือว่าผัวป๋ากะงามโลด ผัวป๋ากะงามโลด แล้วสำหรับน้องชมพู่ สุภาวดีเนาะพี่น้องเนาะ ในโปรเจกต์ใหม่ของสาวน้อยสะเดิดแบรนด์นี่ น้องชมพู่ สุภาวดีก็ถือได้ว่าเป็นโตเด่นเลยบั่นเถาะ เป็นโตหลัก ซึ่งบอสโจเพิ่นต้องการศิลปินที่สิในนามของสาวน้อยสะเดิดแบรนด์ ไปคู่กับน้องชมพู่นี่อีกหนึ่งคน คือก่อนหน้านี้เพิ่นเห็นเพิ่นโพสต์เนาะว่าเห็นแล้วจังซี่แหม แต่ว่าเพิ่นก็สิเอาน้องชมพู่ สุภาวดีนี่ล่ะเป็นโตหลัก คนที่เพิ่นว่าที่เห็นแล้วนั่นก่อนหน้านี้ก็คือเสียงได้ หน้าตาได้ แต่ว่าอายุเกินน้องไปหลาย เพิ่นก็เลยต้องหาที่มันแมทช์กันแหม ศิลปินแมทช์กัน
แม่น แล้วเว้าแฮงๆ แหน่ ญาติพี่น้องบ่ได้ยิน ลมคือพัดว้อยๆ คือจั่งเดือน 12 แต่บ่แม่นฝนหวิดล่ะบ่
ไข่กะไข่พี่น้อง
อย่าสิว่าหวิดเด้อ บ่ทันได้หว่านปุ๋ยอยู่เด้อ หน้าบ้านนั่นน่ะ เออ นั่นล่ะพี่น้อง บัดที่นี่ข่อยมาเงิดอุบาทแท้
จังใดพ่อใหญ่
ข่อยเงิดพ่อใหญ่โจ
เป็นจังใด
เอาเวลาใดไปบริหาร ไสสิวงใหญ่กะงานเต็มมือ
ค่ะ
ไสสิรถแห่กะงานล้นมือ
ค่ะ
ยังสิมาเฮ็ดสาวน้อยสะเดิดแบรนด์
พ่อใหญ่
ฮะ
ผู้บริหารนี่บางอย่างเพิ่นก็บ่จำเป็นต้องเฮ็ดลงมือเองทุกอย่าง ก็คือว่าใช้สมองแหม บริหารงานบริหารคนให้เป็น ล่าสุดนี่เมื่อวานนี่เนาะ ทางด้านของบอสโจเพิ่นโทรไปหาอีหล่ามิกซ์แดนซ์ หรือว่าแม่นมกันนี่ล่ะ แม่นมกัน แม่นมของน้องโซเฟีย
โทรไปหยัง
เพิ่นติดต่อไป แม่นมกันหรือว่าอีหล่ามิกซ์แดนซ์นี่ล่ะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวของเพิ่นพี่น้อง เมื่อวานนี่เพิ่นว่า ดีใจหลายเด้อพี่น้อง เพิ่นว่า บอสโจโทรมาเล่นนำ เพิ่นว่า โอ้ เจ้าคิดว่าบอสโจโทรเล่นนำคนซื่อๆ เป็นอยู่บ่ เอา พ่อใหญ่
บ่แล้ว
เออ ว่าอยากให้แม่นมกันนี่ไปเป็นผู้จัดการวงสาวน้อยสะเดิดแบรนด์
โอ้
กับลูกสาวอีกหกคน ไปประจำทีม สิเปิดรับสมัครออดิชั่นแดนเซอร์หญิงเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจ ประจำวงสาวน้อยสะเดิดแบรนด์ เพื่อเตรียมวงรับงานทั่วประเทศไทย
ป้า
น้องๆ แดนเซอร์ผู้ใดสนใจที่สิร่วมงานกับหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในนามประจำวงสาวน้อยสะเดิดแบรนด์ ขอเป็นหญิงแท้ มีประสบการณ์เต้น พิจารณาเป็นพิเศษ คุณสมบัติอายุ 18 ปีขึ้นไป บุคลิกดี รายได้ดี สวัสดิการดี สนใจติดต่อได้ที่เฟซอีหล่ามิกซ์แดนซ์ หรือว่าคุณกั้นโดยตรง สุดยอด สุดฮอต สุดปังอีหลี บอสโจเพิ่นรับรองเลยพ่อใหญ่ มีงานแต่ละเดือนไม่ต่ำกว่า 15 หรือ 20 คิว คาดว่าอาจสิเต็มเดือนครับ เพิ่นว่า
โอ้ย ลมพัดกูปลิว
โอ้ย ลมคือแฮงแท้
เออ ลมแฮงคักเด้อพี่น้อง อดสาฟังเอาเด้อ
ค่ะ ทำงาน 1 ชั่วโมง 45 นาที แสดงเสร็จ ข่อยมักหม่องนี้ล่ะพ่อใหญ่ แสดงเสร็จพักโรงแรม มีโรงแรมให้พักพร้อม สวัสดิการดี สำหรับผู้ใดที่สนใจแดนเซอร์ที่คิดว่าเจ้าของมีความสามารถในการเต้นเนาะพี่น้อง อายุ 18 ปีขึ้นไป เอนเตอร์เทนด้านหน้าเวทีเก่ง เต้นเก่ง นั่นล่ะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เฟซบุ๊กอีหล่ามิสแดน หรือว่าคุณกั้นนี่ล่ะ ได้โดยตรง
โอ้เอาอีหล่ามิกแดนนี่ไปเป็นผู้จัดการ
ค่ะ ค่ะ
ไปดูแลวันเถาะ
ค่ะ
เออ
นี่ล่ะเพิ่นสิใส่คน เพิ่นสิเฮ็ดงานนี่เพิ่นบริหารคนเด้
เออ
ผู้ใดเหมาะกับงานประเภทใด ผู้ใดเหมาะกับตำแหน่งใดจังซี่แหม ถ้าสิให้เพิ่นไปเฮ็ดหมดซุอย่างนี่มันบ่ไหวดอกพ่อใหญ่แต่ว่าสำคัญก็คือการบริหารคนนี่ล่ะ
แม่น
สำหรับผู้บริหารเนาะ
โอ้ บอสบ่อยากได้อีกจักคนบ่
เอาไปหยังพ่อใหญ่
เอาไปเอนเตอร์เทนนั่นแดนเซอร์
โอ้ เอาไปเอนเตอร์เทนแดนเซอร์
แม่น คุณไปดูแลแดนเซอร์ซอย
ค่ะ
อันไอ้อีหล่ามิกแดน
ค่ะ
เออ สำหรับอีหล่ามิกแดนก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกล พี่น้องก็อยู่ร้อยเอ็ดเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ถ้าพี่น้องจำกันได้ น้องโซเฟีย เด็กน้อยจากโพนทอง จำกันได้อยู่ดอกเนาะ
ค่ะ
ก็บ่ได้มาจากไส ก็มาจากอีหล่ามิกแดนนี่แหละพี่น้อง
ค่ะ
แล้วซึ่งกะสำหรับอีหล่ามิกแดนก็เคยคอมเมนต์หาพ่อใหญ่ผานอยู่เด้
ค่ะ
นั่นล่ะ เอามื้อนั้นว่าจังได๋ก็ผู้ใดถามหาพ่อใหญ่ผานก่อน
มื้อนั้นไปพ้อเพิ่นอยู่งานปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นก็ถามหาอยู่
เอาไปอยู่ติ
ไป เจ้าบ่เห็นอีหยังนำหมู่ดอกพ่อใหญ่
เออ แล้วเห็นข่อยบ่
ลาวบ่เห็นเจ้าหรอกมั้ง ลาวถามหาเจ้าอยู่
เออ
นั่นล่ะกะคิดฮอดคิดถึงคือเก่านั่นล่ะ สำหรับแม่น้องโซเฟีย แล้วก็แม่น้องกันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ค่ะ น่ารัก
ถือว่าบอสโจเพิ่นเลือกคนบ่ผิด
ค่ะ
ถือว่าอีหล่ามิกแดนนี่มีประสบการณ์ในการทำงานนี่อย่างล้นหลาม
ค่ะ
เออ ซึ่งไวๆนี่ก็ได้ยินว่ามีบริษัทใหญ่ระดับประเทศติดต่อมาให้ไปนำบุคลากรไปจัดแบบงานอีเวนต์ PR นั่นล่ะ บริษัทใหญ่เลยติดต่อมา ทั่วจังหวัดร้อยเอ็ด
ทั่วจังหวัดร้อยเอ็ด
แม่น นั่นล่ะ โอ้ย ดีใจนำสำหรับอีหล่ามิกแดน มีงานหลายๆ
ค่ะ แล้วก็
คิดดีทำดีได้ดี
ค่ะ
ทำงานดี
ค่ะ
ผลงานมี บ่อึดแต่ผู้สิมาติดต่อแม่นบ่ คือสาวน้อยเพชรบ้านแพง ภายใต้แบรนด์สาวน้อยพี่น้อง ผมการันตี พี่น้องอยากได้ราคาใด อยากได้งานประมาณใด ขึ้นบ้านใหม่ ติดต่อไปเลย นี่สาวน้อยสะเดิดแบรนด์ หรือว่าสิเอาแบบรถแห่ไปซอฟๆ ม่วนๆ ราคาไม่แพง แต่ว่าเล่นนี่ติ ข่อยบอกเลย บ่แม่นเต้นตั้งแต่คนธรรมดา
จังได๋
เด็กน้อย หัวเล็กเด็กน้อยเต้นเบิด ตั้งแต่งัวอยู่คอกก็เต้นนำเอาว่าจังซั่นซะ
ค่ะ
แล้วมีเงินมีคำหลาย อยากได้สาวน้อยเต็มวง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงผู้เดียวก็คุ้มแล้ว อันนี้มี 300 กว่าชีวิต
ค่ะ
ปีนี้เพิ่มแดนเซอร์พร้อม ฉากยิ่งใหญ่อลังการ ชุดเชิ้ตเปลี่ยนใหม่เบิด แต่ตะก่อนลำก็เปลี่ยน
ค่ะ
ว่าจังซั่นซะ <laughs> จำปาสี่ต้น
อ๋อ จำปา
กูอยากฟังตะโดนแล้ว จำปาสี่ต้นนี่ เอ้า จังซั่นพี่น้อง
ค่ะ
เรียกใส่เรียกหาได้ ติดต่อทางบอสโจเลย
ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิจากลา ลาจากพี่น้องไป แต่ว่าก็บ่ได้ลาจาก เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ปลาผัวละงามโลด